สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 นะครับ วันนี้หัวข้อของคลิปก็คือ เจ็ด ประเภทหัวข้อรายงานยอดนิยม ปรับใช้ได้กับทุกวิชา <laughs> นี่นะครับ เป็นผลงานที่เขียนโดยคุณอีฟนะครับ คุณพี่อีฟ อยู่ใน dek-d ดอท คอม นะ สำหรับวันนี้พี่อีฟเชื่อว่าน้องๆทุกคนจะต้องผ่านการทำรายงานกันมาเยอะมาก ถ้าพูดให้เข้าท่ากว่าคือผ่านกันมาแทบทุกวิชาแล้วล่ะ ที่มั่นใจขนาดนี้ก็เพราะสไตล์การเรียนในโรงเรียนของเด็กไทยมักจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากค่ะ ตอนที่พี่อีฟเรียนมีรายงานเยอะยังไง เชื่อว่าตอนนี้น้องๆก็ยังเจออยู่แน่ๆ ก่อนทำรายงานทุกครั้ง สิ่งแรกที่น้องๆควรจะต้องมีเลยก็คือ หัวข้อรายงาน บอกเลยว่าหัวข้อรายงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย ถ้าน้องๆเลือกหัวข้อรายงานได้น่าสนใจ เนื้อเรื่องในรายงานและการหาข้อมูลก็จะทำได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครที่ทำรายงานมานาน ถ้าคิดหัวข้อรายงานบ่อยๆ อาจจะมาถึงทางตันได้ วันนี้พี่อีฟก็เลยขอรวบรวม เจ็ด ประเภทหัวข้อรายงานยอดนิยมที่น้องๆโหวตมาแล้ว ว่าถูกเลือกใช้เป็นหัวข้อบ่อยๆสุด ใครที่กำลังไม่รู้จะเลือกหัวข้อรายงานอะไร รีบไปดูกันเลยนะคะ หนึ่ง ภูมิปัญญาชาวบ้าน ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้านหรือ โอ ท็อป เป็นหัวข้อรายงานที่ถูกหยิบขึ้นมาใช้บ่อยมาก ยิ่งเป็นรายงานวิชาวิทยาศาสตร์ หรือวิชาการงานและสิ่งประดิษฐ์แล้ว ก็ยิ่งมีคอนเซปต์ที่เข้ากับผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้านเยอะมาก เพราะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวและหาง่ายในชุมชน เช่น งานจักสาน งานสิ่งประดิษฐ์ งานตะไคร้หอม ไล่ยุง เป็นต้น ถ้าน้องๆจะเลือกหัวข้อนี้ พี่อีฟแนะนำว่าอาจจะต้องเป็นรายงานที่เริ่มต้นจากการอยากแก้ไขปัญหา หรืออยากหาผลิตภัณฑ์ที่อำนวยความสะดวก หรือตอบโจทย์ความสบายจะเหมาะมากเลย เพราะจะช่วยให้น้องๆเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับหัวข้อรายงานของเราได้ สอง ทันข่าวเหตุการณ์ปัจจุบัน ความน่าสนใจของข่าวและเหตุการณ์ปัจจุบัน อาจจะไม่ใช่เรื่องของข่าวนั้นโดยตรงค่ะ แต่เป็นประเด็นอื่นที่มีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับข่าว เช่น ช่วงที่มีข่าวรถตู้ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง น้องๆอาจจะไม่จำเป็นต้องหยิบประเด็นของอุบัติเหตุมาพูดถึง แต่สามารถทำหัวข้อรายงานเกี่ยวกับเส้นทางการเดินรถของรถตู้ประจำทางในกรุงเทพ หรือลองหาประวัติของรถตู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมถึงถูกนำมาใช้ประจำทางแบบนี้ก็ได้ค่ะ การเลือกใช้หัวข้อนี้จะช่วยทำให้หัวข้อรายงานของน้องๆ น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม เพราะเหมือนเป็นการอัปเดตข่าวสารและความรู้ใหม่ๆ และถ้าหัวข้อที่น้องๆเลือกมาทั้งทันเหตุการณ์และน่าสนใจ รับรองว่าคุณครูต้องอยากให้คะแนนเต็มแน่นอนค่ะ สาม ประวัติศาสตร์น่าสน ประวัติที่พี่อีพูดถึงไม่ได้จำกัดแค่ประวัติศาสตร์ของประเทศ หรืออารยธรรมต่างๆเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงประวัติศาสตร์ของสิ่งของ หรือประวัติศาสตร์ของสถานที่ หรือประวัติของบุคคลด้วย ถ้าพูดถึงความนิยมในหัวข้อรายงานนี้ ก็ต้องบอกว่าตอนที่พี่อีฟเรียนอยู่ มีเพื่อนในห้องเลือกทำรายงานหัวข้อนี้กันมากถึง สี่ในห้า กลุ่มเลยค่ะ ดังนั้นถ้าน้องๆเลือกทำหัวข้อรายงานเรื่องนี้ ก็ไม่ได้จำกัดค่ะว่าอยู่ในวิชาไหน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนแล้วแต่มีอดีตกันทั้งนั้น ทั้งภาษาที่ใช้บุคคลในวงการวิทยาศาสตร์ อารยธรรมของประเทศต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งสูตรทางคณิตศาสตร์ ใครที่ชอบค้นหาประวัติศาสตร์บอกเลยว่าห้ามพลาดหัวข้อนี้เลยค่ะ สี่ บทเรียน หัวข้อรายงานยอดนิยมที่อาจารย์มักจะมอบหมายให้เรา ก็คือบทเรียนของวิชานั้นๆค่ะ เจอได้แทบทุกวิชา เช่น วิชาภาษาไทยมีกี่บทเรียน ก็แบ่งกลุ่มตามจำนวนบทเรียน และให้น้องๆหาข้อมูลของบทเรียนนั้นๆ มานำเสนอนั่นเอง น้องๆหลายคนอาจจะมีบ่นกันได้ว่ายังไม่เรียนเลย จะทำรายงานได้ยังไง แต่จะบอกว่าหัวข้อนี้ ถือว่าทำให้เรามีโอกาสค้นหาข้อมูลล่วงหน้า และเข้าใจบทเรียนมากขึ้นเลยนะคะ นอกจากข้อดีจากการใช้หัวข้อรายงานตามบทเรียน จะทำให้น้องๆเข้าใจในบทเรียนที่ทำรายงานมากขึ้น แล้วถ้ามีการนำเสนอรายงานหน้าห้อง บทเรียนอื่นๆที่เพื่อนทำก็จะถูกย่อและย่อยมาให้น้องๆฟังเหมือนกัน ถือว่าช่วยลดเวลาการอ่านในวิชานั้นไปได้เยอะเลยค่ะ ห้า สิ่งแวดล้อม เป็นหัวข้อฮอตฮิตทุกสมัย เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมในบ้านเราก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหาที่สำคัญอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม เช่น สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ โครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อม เป็นต้น หรือสิ่งแวดล้อมที่มีปัญหา เช่น มลพิษ ภัยจากธรรมชาติเป็นต้น ก็มักจะถูกหยิบไปเป็นหัวข้อรายงานอยู่บ่อยครั้งค่ะ อย่าลืมว่าจะใช้หัวข้อไหน ก็อย่าลืมปรับหัวข้อนั้นให้เข้ากับวิชาที่เราทำรายงานด้วยนะคะ เช่น วิชาภาษาไทย ก็อาจจะใช้หัวข้อที่มาของชื่อโครงการ หรือสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ วิชาสังคมศึกษา อาจจะใช้หัวข้อสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งวิชาคณิตศาสตร์ ก็เลือกใช้หัวข้อสิ่งแวดล้อมที่มีรูปทรงเรขาคณิต แบบนี้ก็ได้นะคะ หก อาเซียน ในยุคที่ประเทศไทยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมอาเซียน ต้องบอกว่าทุกโรงเรียนให้ความสำคัญกับเหตุการณ์นี้มากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การกำหนดให้มีวันอาเซียน การจัดกิจกรรมอาเซียน การทักทายแบบอาเซียน เป็นต้น และแน่นอนค่ะ จะต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนแน่ๆ และหัวข้อรายงานของเราก็หนีไม่พ้นเรื่องนี้ นอกจากวิชายอดฮิตอย่างสังคมศึกษา ที่มักใช้หัวข้อเกี่ยวกับอาเซียนในรายงานแล้ว วิชาภาษาอังกฤษก็ยังเป็นอีกหนึ่งวิชาค่ะ ที่อยากจะให้น้องๆเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ เกี่ยวกับอาเซียน ทั้งวัฒนธรรม ภาษา อาหาร ดอกไม้ของแต่ละชาติ รวมไปถึงวิชาอื่นๆ ก็เริ่มมีอาเซียนเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องแล้ว เจ็ด สิ่งที่สนใจ บางทีการกำหนดหัวข้อรายงานมาให้น้องๆ อาจจะเป็นการจำกัดความคิดและความสามารถของน้องๆมากเกินไป คุณครูหลายท่านเลยเห็นพ้องต้องกันว่าให้น้องๆเลือกทำรายงานในหัวข้อสิ่งที่สนใจได้เลย ซึ่งสิ่งที่สนใจนี้อาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้รอบตัว ตั้งแต่อาหารที่ชอบไปจนถึงนักร้องที่ชื่นชม ขออย่างเดียวว่าน้องๆต้องสามารถเชื่อมโยงวิชากับวิชาที่เรียนได้ ถือว่าเป็นหัวข้อที่น้องๆจะน่าจะชื่นชอบมากที่สุด เพราะได้แสดงความรู้และความรักในสิ่งที่สนใจกันแบบเต็มที่เลย เผลอๆการทำรายงานในเรื่องที่สนใจ อาจจะทำให้น้องๆได้ข้อมูลเพิ่มเติม ใครที่ยังคิดหัวข้อไม่ออกลองลิสต์ข้อมูลหาสิ่งที่เราสนใจไว้ได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ เจ็ด หัวข้อรายงานที่พี่อีฟนำมาฝากกัน ใครที่นึกไม่ออกว่ารายงานครั้งนี้จะทำเรื่องอะไร ก็ลองมาเลือกไปเป็นแนวทางได้ค่ะ แต่เชื่อว่าน้องๆหลายคนคงเจอหัวข้อรายงานที่พีคกว่านี้แน่นอน ใครที่เคยทำหัวข้อรายงานอะไรที่น่าสนุก หรือเจอบ่อยๆ ยอดนิยม ลองมาแชร์กันได้นะคะ พี่อีฟผู้เขียน คอลัมนิสต์ของ dek-d ดอท คอม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของ song3672 กับหัวข้อ เจ็ด ประเภทหัวข้อรายงานยอดนิยม ปรับใช้ได้กับทุกวิชา ถ้าเพื่อนๆได้ลองทดลองทำแล้วมีวิธีที่ดีกว่านี้ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รู้ด้วย สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามคลิปของ song3672 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคนทำคนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ